สิ่งที่เกิดขึ้นกับปอดซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญของผู้ป่วยนะคะคือทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าปอดเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการหายใจของมนุษย์ค่ะเพราะว่าปอดจะทำหน้าที่นำเอาออกซิเจนจากนอกร่างกายเข้าไปในระบบเลือดแล้วก็ขับคาร์บอนไดออกไซด์จากระบบเลือดออกมาด้านนอกนะคะถ้าปอดไม่สามารถทำงานได้หายใจไม่ได้เราก็ไม่สามารถมีชีวิตต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้พอเจ้าเชื้อโควิด สิบเก้า จากภายนอกค่ะเข้ามาสู่ในร่างกายตอนระยะแรกๆนะคะอาการมันก็จะคล้ายๆไข้หวัดธรรมดาทั่วไปแต่มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงค่ะไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า มันจะมีลักษณะของน้ำมูกค่ะน้ำมูกมันจะเหนียวข้นกว่าปกตินะคะแล้วก็มีปริมาณมากอย่างเห็นได้ชัดคุณผู้ชมลองดูนะคะลักษณะของปอดอย่างที่เห็นนะคะสภาพแบบเขียวๆเนี่ยแหละค่ะเป็นลักษณะจำลองของน้ำมูกเหนียวข้นที่มีปริมาณมากทั้งทางเดินหายใจแล้วก็ที่บริเวณปอดด้วยทีนี้ น้ำมูกที่มันเหนียวข้นขนาดนี้การกำจัดมันก็ทำได้ยากนะคะเพราะว่ามันเหนียวข้นมากเหลือเกินโควิด สิบเก้า มันก็จะไปสร้างความเสียหายให้กับส่วนปลายถุงลมปอดซะเป็นส่วนใหญ่นะคะสังเกตเห็นไหมคะด้านล่างของถุงลมปอดปอดมีสองข้างนะคะหัวใจเต้นอยู่ตรงนั้นนะคะก็ลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยมูกที่หลั่งออกมามันจะเหนียวข้นมากแล้วมันก็ติดกับปอดเลยค่ะติดเหมือนกับว่าเราเอากาวไปติดเอาไว้ทีนี้ถ้าเกิดว่าการรับการรักษาอาจจะช้าเกินไปรักษาไม่ตรงจุดตรงนี้ค่ะอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้มีข้อมูลค่ะจากการชันสูตรศพของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะคือข้อมูลที่ว่านี้มีความสำคัญมากเหลือเกินที่จะช่วยให้นักวิจัยและแพทย์เนี่ยพัฒนาแผนการรักษาผู้ป่วยให้ดีขึ้นได้เพราะว่าปอดปกติค่ะเราเข้าใจกันว่าปอดมันยืดหยุ่นใช่ไหมคะลักษณะมันจะนุ่มๆเด้งๆดึงๆคล้ายๆฟองน้ำนี่แหละเพราะว่ามันจะต้องมีอากาศอยู่ภายในหมุนเวียนตลอดเวลาทีนี้ปอดที่มันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลักษณะทางกายภาพมันเปลี่ยนไปชัดเจนนะคะเนื้อปอดมันจะแข็งๆขึ้นนะคะเสมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างมาฝังอยู่ในปอดแต่ว่าณตอนนี้นะคะกระบวนการชันสูตรนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่ถือว่าอันตรายอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าอาจจะเสี่ยงกับการสัมผัสกับเชื้อได้ค่ะ
ซึ่งข้อมูลนี้นะครับสอดคล้องกับองค์การอนามัยโลกที่ออกมาเตือนก่อนหน้านี้ให้ทุกประเทศเตรียมความพร้อมไม่ใช่แต่เฉพาะจำกัดแต่ในส่วนของผู้ป่วยนะครับแต่ว่าบุคลากรทางการแพทย์ต้องมีการวางแผนและเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อนั้นติดเข้าสู่ร่างกายของตัวเองได้เช่นเดียวกันหรือแม้แต่กระบวนการชันสูตรที่คุณขวัญชนกรายงานไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งถือว่ายังเป็นภาวะเสี่ยงส่วนการในดูแลผู้ป่วยหนักด้วยการใช้เครื่องหายใจตอนนี้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าการบำบัดด้วยออกซิเจนยังเป็นขั้นตอนการรักษาที่ดีแล้วก็เกิดประโยชน์สำหรับผู้ติดเชื้อมากที่สุดครับ
ที่เห็นก็เป็นเรื่องของการ ทำโมเดลสามมิติของปอดของผู้ป่วยซึ่งก็จะมีประโยชน์อย่างมากนะคะในการที่จะจำลองเรื่องของการรักษาผู้ป่วยด้วยโควิด